มาที่ Grandberry Park
อยู่ได้รองเท้ากี่คู่ ABC มาที่ Outlet นี้ของเยอะลดเยอะด้วย
เป็นมันหมูเลย เยี่ยมโลนี่อร่อยมากเลย
กินกับสตรอเบอรี่เปรี้ยวๆมันก็อร่อย
อร่อยอะ
นี่มันเหมือนครีมมันอร่อยอะมันไม่ได้หวานมาก
วันนี้ฝนตกนะคะ
ที่ญี่ปุ่นนี่นอกจากรถไฟจะวิ่งตรงเวลาแล้วนะคะ พยากรณ์อากาศเขาก็ยังแม่นอีกค่ะ เช็คตั้งแต่ 2 วันก่อนว่าฝนจะตก วันนี้พอตื่นเช้ามาก็ฝนตกจริงๆเลยนะ
まもなく溝の口です。JR 南
ถึงแล้วคือพี่ดูสิ
อืม
แต่ละตัว
เนี่ยขึ้นมาตรงนี้
วันนี้เราออกมาเที่ยวนอกโตเกียวหน่อยนะคะ มาที่ Grandberry Park ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็น outlet นะ แล้วก็มี Snoopy Museum นี่เห็นสนุปปี้พอลงมาจากสถานีก็เห็นสนุปปี้มายืน welcome อยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเรา ไปขึ้นบันไดหรือบันไดเลื่อนดี
มันไม่ได้ขึ้นบันไดเลยหนูขึ้นนี่
<laughs> ไปเลย เดี๋ยวมันไม่ขึ้นบันไดเลื่อนไปรอนะ
อืม ลูกขึ้นถึงก่อน
Grandberry Park เนี่ยเป็น outlet ที่อยู่ในโตเกียวนะคะ แต่อาจจะออกมานอกเมืองนิดนึง แต่ว่าการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากเลย ถ้าใครที่เดินทางมาจาก Shibuya เนี่ยนะ ก็จะมีรถไฟสายโตเกียวเดนเอ็นโทชิไลน์นะคะ ก็นั่งต่อเดียวไม่ต้องเปลี่ยนสายเลยนะ ก็จะมาถึงสถานีมินามิมาชิดะ Grandberry Park ได้ภายไม่ถึง 1 ชั่วโมงเลยค่ะ แต่ว่าถ้าโชคดีได้ขึ้น Express Train นะ ก็จะถึงเร็วกว่า Local Train มากๆเลยนะ
ด้านนั้นมันจะมีสนุปปี้
สนุปปี้เหรอ
รูปปั้นสนุปปี้ตลอดทางเลย โอ้เย็นอยู่นะ ว่าไป
อืม
มี theater มีอะไรแหละ แต่ว่าเราจะเดินเล่นใน outlet เนี่ยแหละ
เราจะเรียกว่าสุรานะคะเขามี market ใหญ่ๆ
แล้วแต่วันลูก
วันนี้เราอยู่ตรงนี้ได้ประมาณแค่2:30หรืออะไรเงี้ย ถ้าเพื่อนพี่แพร late ได้นิดนึงก็เพราะว่ามันใช้เวลากลับไปที่ชินจูกุ1 ชั่วโมง
ในวันที่ฝนตกเนี่ยไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการช้อปปิ้งแล้วนะคะ ก็เลือกเอาสักที่หนึ่งนะคะ ที่เราจะอยู่ได้ทั้งวันเดินเล่นแล้วก็ทานอาหารด้วย แล้วก็เดินทางสะดวก สุดท้ายเราก็ตัดสินใจเลือกที่จะมาเดินเล่นที่ Grandberry Park Outlet นะคะ ที่นี่เพิ่งจะ renovate เสร็จเมื่อปลายปี 2019 เองนะคะ แล้วเราก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะ ปกติเวลามาเที่ยวที่ญี่ปุ่นก็ไม่ค่อยจะมาเดิน Outlet เท่าไหร่นะคะ งั้นเดี๋ยววันนี้เรามาเดินดูบรรยากาศด้วยกันนะว่าที่นี่น่าเดินไหมแล้วก็มีของขายเยอะไหมนะคะ สงสัยจะมาเช้าไปนะคะ ยังไม่มีร้านไหนเปิด งั้นเดี๋ยวจะลองเดินไปที่ park ที่อยู่ข้างหลัง outlet กันนะคะ ก่อนจะเดินไปถึง park เราจะเจอกับ Snoopy Museum ก่อนนะคะ เดิมที Snoopy Museum ที่เก่านะคะ จะอยู่แถวโรโบงิแต่ว่าได้ย้ายมาอยู่ที่ Grandberry Park ตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2019 นะคะ วันนี้เรามีเวลาน้อยนะคะ คงจะไม่ได้เข้า museum ไว้คราวหน้าถ้ามาช้อปปิ้งที่นี่อีกจะจัดแบบ one day trip มาเที่ยวที่ museum แล้วก็ช้อปปิ้งไปเลยพร้อมกันใน 1 วันนะ
เดินลงไปตรงนี้ก็จะเป็น park นะ ยังมีใบไม้เป็นสีอยู่เลย วันนี้เป็นวันที่ 13 ธันวาคมนะคะ ยังพอมี สีเหลืองสีส้มให้เห็นอยู่นะ เราไปเรียก daddy มาถ่ายรูปหน่อยดีกว่า ไปเดินที่ตรงนู้นเขามีสนุปปี้ด้วย
Outlet เปิดแล้วเดี๋ยวเรารีบเข้าไปช้อปปิ้งกันดีกว่าค่ะ
เข้ามาอยู่ในร้านชื่อ Awesome Store นะคะ ขาย เขาเรียกอะไร ขายตั้งแต่สากกะเบือยันเรือรบนะจ๊ะ โซนของน้องหมา น่ารัก
อันนี้เป็นหมวกของน้องหมานะ บรรดา ถ้วยน้ำของน้องหมาค่ะ Drinking Potato
มันไม่ชอบไหมมันไม่ชอบไหมมันไม่ต้องไปทำงานมันมีเอานี้759 เยน
ตอนนี้มาอยู่ในร้านแบรนด์ญี่ปุ่นนะคะ เป็น เสื้อผ้าสไตล์แคมปิ้งนะคะ ใช่ไปแล้ว สวยดี ตัวนี้เป็นไอเนี่ยพี่แพร เหมือนว่า lightweight เหมือน Uniqlo ประมาณ 70 ดอล เบาดี
ถัดมาก็จะเป็นร้านเสื้อผ้าแบรนด์ญี่ปุ่นชื่อบีมนะคะ เสื้อผ้าน่ารักแล้วก็ราคาก็น่ารักด้วย แต่ช่วงนี้เขาก็จะขายแต่เสื้อกันหนาวนะคะ ก็เลยไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือออกมา
ได้ถุงเท้า
ได้ถุงเท้าเอาไปต่อเลย
เขามีเดียวสามอันหนึ่งแต่ที่ให้
อันนี้เป็นโซนเครื่องครัวนะพี่แพร
ใครบอกว่าจะไม่เสียเงินเยอะ
ก็ซื้อเท่าที่เราซื้อได้นั่นแหละ
ที่ Grandberry Park เนี่ยนะคะ เขาเอาใจคนรักสัตว์มากๆเลยนะคะ เขาจะมีร้านขายของน้องหมาน้องแมวเยอะมากๆเลยค่ะ
เป็น treat dog treat
ไม่ว่าจะเดินไปโซนไหนของ Outlet นะคะ ก็จะเห็นคนจูงน้องหมามาด้วยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ
อุ้ยอันนี้มันดูญี่ปุ่นมากอ่ะ ร้านเนี้ย แบรนด์นี้แบรนด์ญี่ปุ่นมากเลยอ่ะ หม่ามีต้องตรงเข้าไปตรงที่ลดราคาสิ
ร้านนี้นะคะเสื้อผ้าเนี่ยเนื้อผ้าดี cutting สวย แต่ว่าสไตล์ของเสื้อผ้าเนี่ยจะออกแนวคุณนายญี่ปุ่นนิดนึงนะ ราคาก็เลยค่อนข้างสูงค่ะ
ร้านใหญ่มากนะมาถึงตรงนี้เลยนะ
นี่ ABC หมาแล้วเลย
ABC Mart นะคะที่ Outlet นี้ของเยอะลดเยอะด้วย ใช่
ของเยอะจังเลยอ่ะ
ของเยอะนะ
หนู happy อ่ะ
happy เพราะอะไรอ่ะอยู่ได้รองเท้ากี่คู่
สอง
สองคู่เลย
อันหนึ่ง20แล้วอีกอันหนึ่ง30เรามีรองเท้านักเรียนนะรองเท้าสีเหลืองแล้วเราได้หมวกนี้เอง
แท็กฟรีนะคะ
เหลือ11,000เอง
หนูไม่
ไปต่อเลย ไปทางนู้นดีกว่านะ
อืม
หนูไม่เป็น
คราวนี้แหละอัดกระเป๋าก็เริ่มมันละ
หนูไม่เป็นคนบอกว่าซื้ออะไรไม่ได้ หนูได้สองรองเท้าหนึ่งบวกหนูไม่ได้หนึ่งบวกจากที่เราได้ที่ได้รองเท้า
ได้หรอ ลองมันก็คุ้มอยู่
ใช่ถูกกว่าที่นี่
ใช่ถูกเหลือ
อ่า โอ้ยพวกแบรนด์ แบบว่ากันหนาวเยอะไปหน่อยอะนะ ใช่ไหม มารอคิวทาน ramen กันนะคะ หลังจากช้อปปิ้งกันจนเหนื่อย คุณพ่อถึงกับกุมขมับเลยเหรอคะ
พอเข้ามาในร้านนะคะ ก็มาเลือกเมนูแล้วก็จ่ายเงินที่ตู้นี้เลยนะ เหมือนกับร้านอาหารญี่ปุ่นทั่วๆไปเลยนะคะ
ฮัลโหลเรากิน ramen นะ
ใช่ค่ะ
เหนื่อยยังคะ
นิดนึง
นิดนึง
นิดนึงเหรอเขาไม่ต้องชอบหน้าที่
ชอบตับ
ชอบต่อ
ชอบตับ
ชอบ เรียกแม่นี่มันแรงเลยนะชอบต่อนะ
ชอบต่อ
อ่าฮะ
พักเหนื่อยนะพักยกรอบแรกจากการช้อปปิ้งก็เข้ามากิน ramen กันนะคะ เพราะว่าดูแล้วก็เออร้านนี้ดูน่ากินนะ
น่าจะเป็นพวก chain หรือว่าร้านดังๆหน่อยมีรูปโปรโมท
เออ โอเค
อาฟูริไม่รู้จัก ไม่รู้เหมือนกันต้องไป search ดู
เออแต่ร้านมันน่ารักดี
อืม
ดีไซน์และบรรยากาศในร้าน ramen ร้านนี้นะดู modern มากเลย ไม่ค่อยเหมือนกับ ramen ร้านอื่นๆที่เราเคยไปเลยนะคะ
อันนี้มันเป็นละยูสุ ramen ได้กลิ่นยูสุขึ้นมาเลย
เปรี้ยวๆหวานหน่อย
ใช่
อะไร
สดชื่นมากเลย
หนูลองนิดนึงได้ไหม หนูชอบสอนเขาจังเลยอ่ะ หนูใช้ taste ยูสุ
แปลกเลยใช่ไหม
ชอบของ
ชอบ
daddy อ่ะ ชอบอ่ะมันเปรี้ยวอ่ะ
ยัง
อันนี้มัน original ด้วยว่ะถ้า spicy มันต้องเปรี้ยวๆเผ็ดๆแน่
อืม
ชอบอ่ะ
ไม่ให้แลกเว้ย
แลกได้ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่ได้
แลกได้ป่ะ
จะให้กินด้วยได้แต่ว่าไม่ให้
ขอไปที่กิ่งนิดนึงได้ไหม
จากกินแต่หมูได้ไหม
มันก็เหมือน
อ๋อมันหมูมันเป็นมันหมูนะเว้ย
มัน
เป็นมันหมูเลยแหละ
happy happy แล้ว
อร่อยอยู่ออกมาจากร้านแล้วนะคะร้านชื่อ ฟูริค่ะ
อาฟริอืม
ramen อร่อยนะแล้วก็ถ้า recommend ก็ recommend เหมือน ramen แห้งแบบ dip
โค อืม
ใช่อร่อยมากเลยเส้น ramen ก็แปลกเป็น texture ที่ไม่เคยกินเลย
มันหนึบหนึบแล้วมันเจ๊
เออมันมีความหยุ่นหยุ่นหนึบหนึบอ่ะอร่อย
มันเหมือน
เขา
มาก
มันหนึบ
จะลวกแข็งนิดนึงไง
ใช่ใช่
แต่มันแข็งกว่าอุด้งแต่มันฟอร์มคล้ายๆกัน
อืม ข้าวหน้าหมูก็ใช้ได้
ใช่แต่จะเป็นเหมือนหมูสามชั้นแล้วเขาก็มาหั่นเป็นชิ้นๆนะเนาะ
อืม
อร่อยฝากท้องได้คือบางทีตอนแรกเราคิดว่าอาหาร
เป็น
outlet มันจะไม่อร่อยอะไรไม่ใช่อร่อยนะร้านอื่นก็ดูน่ากินมากเหมือนกันนะร้านทางนั้นนะ
เราเพิ่งจะมารู้ทีหลังนะคะว่าอาฟูริ ramen เนี่ยเขาก็เป็นร้านที่ดังเหมือนกันนะ แล้วก็มีหลายสาขาด้วยนะคะ มีทั้งที่ฮาราจูกุ Shibuya ชินจูกุด้วยนะ เมนูดังของเขาก็คือยูสุ ramen ใกล้ๆกับร้าน ramen ก็จะมีบันไดเลื่อนที่เราจะลงไปที่โซน
อืม
Hillside Villa ที่สนามหญ้าเขียวๆเนี่ยเขาจะมีการเอา sculpture ตัวใหญ่ๆมาตั้งแล้วก็เปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อให้คนมาถ่ายรูปนะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีกระต่ายสีเขียวตัวใหญ่เลยนะ ตั้งอยู่ที่สนามหญ้า แล้วก็จะมีสนุปปี้ในอิริยาบถต่างๆ อย่างวันที่เราไปเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นธีม Color Peanut นะ
วันนี้ท้องฟ้าขมุกขมัวจังเลย
บริเวณนี้เนี่ยก็จะมีร้านคาเฟ่ร้านอาหารด้วยนะ บางวันถ้าอากาศดีๆเนี่ยคนก็จะซื้ออาหารมานั่งทานกันข้างนอกนะคะ ไหนๆก็เดินมาถึงโซนนี้แล้วนะคะ งั้นก็ถ่ายรูปกันสักหน่อยนะ มาช็อปต่อที่ชั้น2แล้วนะคะ ตอนนี้ต้องรีบทำเวลาแล้วนะ
นี่มี ABC Mart 2ร้านนะคะ มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นข้างบนนะ แต่ว่าชั้นข้างบนจะมีของ เยอะกว่านะของผู้หญิงอ่ะ จะเยอะกว่า
โอเคอยู่ อันนี้เป็นแบรนด์รองเท้าญี่ปุ่นนะคะ ของเด็กผู้หญิง
แบรนด์นี้เป็นรองเท้าของ ABC Mart เองนะคะ ราคาไม่แพงแล้วก็ใส่สบายด้วยนะ เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ เดินยังไม่ทั่วเลยนะ ก็เป็น outlet ที่เดินสบายนะคะ มีแบรนด์ที่คนไทยรู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราชอบตรงที่ว่ามันมีแบรนด์ที่ขายเสื้อผ้าผู้หญิงญี่ปุ่นเยอะ ยังมีอีกหลายร้านที่เราแบบ skip ข้ามไปไม่ได้เข้าทุกร้านนะคะ ถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ก็น่าจะชอบสนุกนะเสียดาย
ฮัลโหล กลับแล้วนะ
หนูได้รองเท้าสามคู่แล้วรองเท้าสองคู่
<laughs> พลุงพลัง ไปแล้วนะ กลับบ้านแล้ว เดินมันมากเลย outlet นี้ มีแบรนด์ญี่ปุ่นเยอะเลยค่ะ เสื้อผ้าผู้หญิงสวยเนาะพี่แพรเนาะที่เนี่ย
ต้องไปน้ำตกตรงนี้
เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟกลับไปที่ชินจูกุแล้วนะคะ รู้สึกประทับใจมากเลย outlet อันเนี้ยเนาะมันมีแบรนด์ญี่ปุ่นเยอะแล้วก็เสื้อผ้าผู้หญิงน่ารักมากเลยอะ อยากอยู่ต่ออะ <laughs> แต่มีนัดต้องกลับต้องรีบไป
เอ๊ะแล้วทำไมเสื้อไม่เหมือนเดิมอ่ะ
เพราะว่าซื้อตัวนี้มาแต่ว่าไม่ได้เห่อนะ ต้องการที่จะ organize ของที่ถือใช่ป่ะ ก็เลยจำใจต้องใส่ตัวนี้ ฉันช่วยตัวเองนะ ตอนนี้เมื่อโหดชินจูกุนะคะ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดีเลย หรือว่าจะช็อปต่อ
ใช่
ตอนนี้มาอยู่ที่ชินจูกุฝั่งเวสนะคะ ระหว่างที่รอ daddy คุยกับเพื่อนเก่านะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีก็คงจะเดินเล่นแถวๆนี้ค่ะ จริงๆวันนี้ไปแค่ที่เดียวเองนะคะ แต่วันนี้รู้สึกเหนื่อยจังเลยยังเพิ่งจะ4โมงกว่าเอง สงสัยว่ามันจะเป็นวันท้ายๆทริปแล้วนะ พอเที่ยวหลายๆวันแล้วเนี่ย ช่วงท้ายๆเนี่ยจะ energy ลดลงนะคะ แค่5โมงเย็นนี่ก็อยากจะกลับโรงแรมแล้วนะ เจอร้านวอฟเฟิลเนาะ เอาแม่นาเบลลองชิม เดินผ่านร้านนี้นะคะแล้วกลิ่นหอมมากก็เลยคิดว่าน่าจะลองดูนะ ร้านชื่อ Maple Dinner by The Maple Mania นะคะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นร้านดังก็เลยสั่งแค่เมนู Maple Waffle ธรรมดานะคะ เพิ่งมารู้ทีหลังนะคะว่าถ้ามาร้านนี้เนี่ยจะต้องสั่ง Maple Waffle Bacon เพราะว่ามันอร่อยมาก เสียดายอ่ะคราวหน้าไม่พลาดแน่นอน นอกจากเขาจะขาย Waffle ที่ทำแบบร้อนๆให้เราทานแล้วนะคะ ในร้านเนี่ยก็ยังมีproduct อื่นๆอีกนะ เช่นคุกกี้เค้กหรือว่าพายนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากได้ด้วยนะ เพราะว่าแพ็กเกจเนี่ยน่ารักสุดๆไปเลย เดินไหนดีอะ อันไหน อันนี้สนใจ
นี่ เป็นญี่ปุ่นเป็นเลมอนแล้ว sour cream หนูอยากลอง
เอาเลยเอาลองได้ละอันหนึ่งนะ ดูซิบรรดาคิทแคทต่างๆ ตอนนี้อยู่ในบิ๊กคาเมล่านะคะ ที่ชินจูกุ
ถ่ายรูป
ชั้น 2 มีคิทแคทอะไรบ้างอ่ะเอ้ยนี่รสอะไรอ่ะ
มันมีคนทำสามหนูอยากสามมันไหมเขาบอก3,598
แต่มันมีคิทแคทรสอะไรอ่ะอันเนี้ย บรรดาคิทแคทต่างๆ สามอัน598 เยนก็ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ซื้อของจนเหนื่อยเลย อันนี้ซื้อมาลดราคานะคะ ลด 50% ถ้ามีป้ายเนี้ยนะ
ไปนี้แปลว่าครึ่งหนึ่งของราคาที่แปะ
ครึ่งหนึ่งของราคาที่แปะ
แล้วก็เปิด Google Translate เอา ตอนแรกก็งงว่ามันแปลว่าอะไร อันนี้คือลดมาแล้วทีหนึ่ง20%
นี่ลดแล้วก็ลดอีกนะ
เพราะฉะนั้นต้องช้อปปิ้งตอนเย็นๆ
ใช่ แล้วเวลาช้อปปิ้งจนเงินหมดแล้วก็เซเว่นค่ะ เซเว่นจ้า
ทริปยาวทริปยาวต้องประหยัดค่าอาหาร
<laughs> คืนนี้ก็จบด้วยอาหารลดราคาและอาหารที่เซเว่นเนาะ พรุ่งนี้จะไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์แล้ว อ๋ออีกอย่างหนึ่ง ที่ชิมบ่อยๆเลยคือมาม่านี่
เหมือนเป็น ramen พิเศษจากร้านดังเลยทำให้แบบ exclusive ให้เซเว่นอีเลฟเว่นลองได้
อันนี้เป็น ramen แบบว่า มีร้านดังทำให้เซเว่นเลยเหรอ
สอง เกือบ300 เยน200 กว่าเยนเกือบ300 เยน
โอเค คืนนี้ เดี๋ยวไปนอนแล้ว
คิวไม่เอาเราก็จะเข้าอันนั้นแหละ ห้องหนึ่งก็คือยานลำหนึ่งคิวที่ต่อเข้าไปในร้านอาหารนะคะ
この山がゴールド。